สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Mystery Stories กันอีกแล้วนะคะ หากย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถือเป็นยุคที่หลายคนยังคงจดจำได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ทั้งฟังเพลงจากเทปคาสเซ็ต ถ่ายรูปกับตู้สติกเกอร์ยอดฮิต หรือสื่อสารข้อความกันผ่านเพจเจอร์เป็นต้น แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ยากจะลืมเลือนเช่นกันคือ วิกฤตต้มยำกุ้ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย เป็นวงกว้างมหาศาล ตึกและบ้านช่องถูกปล่อยให้ทิ้งร้าง เพราะประชาชนยุคนั้นต่างมีหนี้สินกันมากมาย หนึ่งในสิ่งที่ชวนให้นึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าวในปัจจุบันหนีไม่พ้น ตึกร้างสาทร อาคารร้างที่ตั้งอยู่กลางเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร อยู่ในย่านธุรกิจ และแม้โดยรอบจะมีผู้คนหรือการสัญจรมากมาย แต่ก็ยังชวนวังเวงทุกครั้ง เมื่อมีโอกาสได้มองไปที่ตึกนั้น รวมถึงทำให้หลายคนเกิดคำถามว่า เพราะเหตุใด อาคารดังกล่าวจึงอยู่ในสภาพเช่นนี้ ตึกร้างสาทร มีชื่อเต็มว่า สาทรยูนิคทาวเวอร์ ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถูกออกแบบโดยนายรังสรรค์ต่อสุวรรณ สถาปนิกชื่อดังของเมืองไทย ตัวตึกมีความสูงถึง สี่สิบเจ็ด ชั้น สร้างขึ้นเพื่อประกอบธุรกิจคอนโดหรูใจกลางเมือง และด้วยทำเลที่มีศักยภาพ รวมถึงความมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ทำให้สาทรยูนิคทาวเวอร์ เป็นที่จับตามองของนักลงทุน และผู้ที่สนใจอย่างมากมาย อย่างไรก็ดี จุดพลิกผันที่ทำให้อาคารที่กำลังไปได้สวย ต้องกลายเป็นตึกร้าง เริ่มต้นจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นายรังสรรค์ถูกจับกุมในข้อหา จ้างวานฆ่าประธานศาลฎีกา ซึ่งต่อมา นายรังสรรค์ถูกศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำคุก ยี่สิบห้า ปี และแม้จะยังมีการดำเนินการสร้างต่อไป แต่การมาของวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้น ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โครงการต้องชะงักไปโดยปริยาย หลังจากที่สาทรยูนิคทาวเวอร์ได้กลายเป็นสภาพตึกร้างนั้น แม้ปัจจัยหลักจะมาเป็นสภาพเศรษฐกิจ แต่ก็หนีไม่พ้นอีกแง่มุม ในเรื่องความเชื่อ ซึ่งคนในท้องถิ่นเผยว่า บริเวณที่ตั้งของโครงการคือสุสานเก่า ที่อาจมีอาถรรพ์ จนทำให้ตึกนี้สร้างไม่เสร็จ และบวกกับ ที่มีผู้คนบางส่วนเห็นสิ่งลึกลับในบริเวณดังกล่าว ทำให้ตึกร้างสาทร กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งความขนหัวลุกใจกลางเมืองไปโดยปริยาย ความเป็นตำนานในเรื่องนี้ ไม่ได้อยู่แค่เมืองไทย แต่โด่งดังไปทั่วโลก โดยชาวต่างชาติให้ฉายาตึกนี้ว่า Ghost tower หรือตึกผีสิง จนส่งผลให้นักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยบางส่วน แอบบุกรุกเข้าไปในตึกดังกล่าว เพื่อพิสูจน์ความกล้า โดยเก็บภาพบรรยากาศด้านใน ออกมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ แม้มันจะผิดกฎหมาย และสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายไม่น้อย ขณะเดียวกัน ชื่อเสียงในแง่ความน่ากลัวของตึกร้างสาทร ยิ่งกลายเป็นที่ถูกพูดถึงมากขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อช่างภาพหนุ่มชาวไทย ได้ขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศในตึกร้าง แต่ต้องผวาเมื่อได้เจอศพปริศนา ผูกคอตายในตึกนั้น ทำเอาเรื่องนี้กลายเป็นที่โด่งดังอย่างมากในโลกออนไลน์ ภายหลังทราบว่า ศพดังกล่าวคือนักท่องเที่ยวชาวสวีเดน ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นข่าวที่ครึกโครมในหน้าสื่ออย่างมากในช่วงนั้น หากมองแต่ผิวเผิน ตึกร้างสาทร อาจจะดูวังเวง และชวนขนหัวลุก โดยเฉพาะยามค่ำคืน ที่มืดสนิท ไร้แสงไฟ แต่อีกมุมหนึ่งนั้น ด้วยความที่เป็นตึกที่ถูกออกแบบมาได้อย่างสวยงาม บรรยากาศด้านใน โดยเฉพาะวิวจากด้านบน ซึ่งมองเห็นย่านสาทร และแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างชัดเจน ก็ถือว่าเป็นภาพหายากที่ไม่ได้เห็นกันง่ายๆ และถือเป็นเสน่ห์ดึงดูดผู้คนให้แอบเข้ามาถ่ายภาพอย่างยิ่ง นอกจากนี้ ด้วยความที่เป็นตึกร้างไร้การดูแล รวมถึงยังมีพื้นที่กำแพงปูนว่างๆอยู่มากมาย จึงทำให้ตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์กลายเป็นลานแสดงศิลปะ ของเหล่าศิลปินนักพ่นสี ที่แอบเข้ามาพ่นลวดลายตามสไตล์ของตัวเอง จนกลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตึก แต่แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย เพราะพื้นที่เหล่านี้ไม่ได้อนุญาตให้คนนอกเข้าไปแต่อย่างใด เจ้าของตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์ ระบุว่าที่ผ่านมามีคนสนใจจะซื้อตึกนี้มากมาย ทั้งจากไทยและต่างประเทศ แต่จุดที่ตึกนี้ยังไม่ถูกขายหรือต่อเติมจนเสร็จ มาจากการที่ต้องการให้ผู้ที่ร่วมลงทุนในตอนนั้นได้รับเงินเยียวยาครบ ซึ่งถือเป็นเงื่อนไขที่ยาก ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างแก้ปัญหาต่อไป สำหรับใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mystery Stories ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ